ล่าสุด เจ เจตรินหลังตาดีจับพิรุธ เจอพากันล่องเรือ ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจไม่น้อยสำหรับครอบครัวของเจ เจตรินกับปิ่นเก็จมณี ที่รักกันอยู่ดีๆโดนคนแห่จับโยงเป็นประเด็นข่าวซุบซิบคู่รักขาเตียงหัก นักร้องยุค 90 แยกทางภรรยา ซึ่งเรื่องดังกล่าวเป็นเพียงการคาดเดาจากชาวเน็ตยังไม่มีความจริงใดๆจากปากของทั้งคู่ ล่าสุดสื่อดังได้เขียนสกู๊ปข่าว ซึ่งมีภาพพร้อมข้อความระบุว่า คนไทยที่นิเซโกะยิ้มกับภาพน่ารักของครอบครัวสงกรานต์อิสระที่ประกอบด้วยอดีตสะใภ้คนเก่ง ปารวีบุญนาค กับเจ เจตริน ซึ่งเหลือสถานภาพพ่อของลูกทั้ง3ที่มีกับอดีตภรรยา เกตมณีพิชัยรณรงค์สงคราม หลังตกลงแยกทางกันด้วยดี ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจทั้งคู่จำนวนมาก อย่างไรก็ตามรอฟังจากปากเจ้าตัวและไม่คิดไปเองดีที่สุดค่ะ และไม่นานมานี้ต้องบอกเลยว่าเป็นประเด็นนี้อย่างมากทีเดียวสำหรับกระแสข่าวลือคู่รักยุค 90 แยกทางกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยโซเชียลต่างก็โยงไปที่คู่รักอย่างเจปิ่น ที่คบหากันมาอย่างยาวนานกว่า 28 ปี และเพิ่งฉลองครบรอบแต่งงาน 22 ปีไปหมาดๆ และล่าสุดผู้ใช้ TikTok ที่ชื่อ ได้เผยคลิปเจ เจตรินไปล่องเรือ แต่งานนี้ดูที่กระจกที่ด้านหน้าเจให้ดีๆ พบบางอย่าง เห็นชัดว่าไปกับผู้หญิงผมยาวคนหนึ่ง ซึ่งได้เดินผ่านกล้องไป แต่ยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดว่าผู้หญิงคนดังกล่าวเป็นใครกันแน่ คงต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงความจริงเองอีกครั้งค่ะ โดยเจ้าของโพสต์ได้ระบุข้อความว่า หาผู้หญิงกางเกงลายข้าวหลามตัดสีขาวดำ และล่าสุดเจ เจตริน ได้โพสต์ภาพของลูกชายพร้อมข้อความว่าซ้อมเต้นเล่นๆ โยนให้ทายเนื้อเพลงเล่นๆ เพลงใหม่ปล่อย 3 เมษา เจ้าขุน โดยได้ปิดการแสดงความคิดเห็นของโพสต์นี้ด้วย มีเพียงการเคลื่อนไหวเท่านี้เท่านั้น